สำหรับวันนี้นะครับเรื่องปัญหาสุขภาพนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของข้ออักเสบและข้อเสื่อมว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองท่านพร้อมที่จะตอบแล้วครับ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับท่านสวหรือว่าผู้สูงวัยนะครับเพราะว่าทุกๆคนอาจจะต้องเจอกับภาวะหรือว่าอาการเหล่านี้นั่นก็คือข้ออักเสบหรือว่าข้อเสื่อมนั่นเองนะครับเราจะได้คุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
แหมต้นพูดซะนึกว่าจะได้แนะนำว่าใครเป็นสวในตอนนี้พูดถึงสว
<laughs> อย่างอาจารย์นี่ตอนนี้เป็นสวหรือสสฮะ
งั้น สวสิ65ไม่สวได้ไงสูงวัยแล้วเป็นคนที่มี sound effect ประจำตัว
อ๋อ
นะคะ
พกถุงก๊อบแก๊ปไว้กับตัวตลอด
จะเดินจะเหินอะไรก็แก๊บแก๊บ แล้วนอกจากแก๊บจากกระดูกแล้วนะคะ
<laughs> ครับ
ยังแก๊บจากเสียงตัวเองด้วย
อ่า
ฮะ
ลุกนั่งก็ต้อง
โอ้
ลุกเฉยๆไม่มีเสียงประกอบไม่ได้อาจารย์ครับอายุอานามของเราเนี่ยกับอะไรบ้างที่มันจะเป็นสาเหตุทำให้ไอ้ก๊อบแก๊บเกิบกับอยู่ตามข้อแขนข้อเข่าข้อขาข้อคอ
อืม
ค่ะ คือนอกจากอายุแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือการไม่ออกกำลังกาย
อ๋อ
โอ
นะคะ
้
นี่โชคดีหน่อยที่ไม่แรง
อ๋อ
ค่ะ
ออกกำลังกายเลยไม่ต้องกินสีชมพู
ค่ะ อันถัดไปก็คือ พฤติกรรมในการกินอาหาร
ค่ะ
พฤติกรรม
แล้วทำให้ตัวน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นหรือไม่
อ๋อน้ำหนักเพิ่มขึ้น
เพราะว่าข้อมันจะรับน้ำหนักเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะคะ
อืม
มันก็เลยเกิดอาการของคนที่เป็น
ค่ะ
ข้อเสื่อมข้ออักเสบที่มันจะทำให้คุณภาพชีวิตหายไปเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
จริงๆข้อเสื่อมกับข้ออักเสบนี่ต่างกันนะคะ
ค่ะ
ข้อเสื่อมก็คือกระดูกผิวข้อเนี่ยมันค่อยๆสึกกร่อนไป
ค่ะ
นะ
มันร่อยหรอไป
ซึ่งมันอาจจะเกิดการอักเสบหรือไม่อักเสบก็ได้
ค่ะ
เพราะบางรายเนี่ยกว่าจะรู้นะคะเขาจะไม่มีการอักเสบเลย
อืม
ถ้าเกิดการอักเสบเมื่อไหร่จะมีลักษณะที่ชี้เฉพาะก็คือปวดบวมร้อนแดงและกดเจ็บ
และปวดมากด้วย
ค่ะ
นะ
ถ้าอักเสบนะฮะนั่นเป็นจุดเป็นสัญญาณที่บอก
ค่ะ
ปวด
บวม
บวม
ร้อน
ร้อน
แดง
แดง
กดเจ็บ
กดแล้วเจ็บ
ค่ะ
นี่แสดงว่าการออกกำลังกายพี่ช่วยมาก
ครับ
เพราะตรงนี้พี่จะไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะโอ้โ
ค่ะ
พี่มีแค่เสื่อม
ห โชคดีมาก
ค่ะ
ตามอายุแต่ว่าไม่มีอาการอักเสบ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงวัยอยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่แน่ใจว่าท่านมีอาการอักเสบหรือข้ออักเสบไหมลองสัมผัสดูลองกดดูนะฮะจะรู้ได้
ค่ะ ค่ะ หรือถ้าอยากรู้ว่าตัวเองข้อเสื่อมตามอายุไหมควรจะไปตรวจกับหมอดูเพราะว่าการเสื่อมเนี่ยมันอาจจะไม่มีการอักเสบแล้วเราจะไม่รู้ตัวพอไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือกระดูกที่เราเรียกว่าโบนนะฮะกระดูกแข็งมาเจอกับกระดูกแข็งแล้วก็ปวดเดินไม่ได้ตอนนั้น
อืม ครับ มันก็เหมือนของแข็งสองชิ้นมากระทบกันอ่าฮะ
ใช่ค่ะเพราะมันไม่มีฉนวนหุ้มอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
นะฮะ
อ้าวเสื่อมแล้วอักเสบแล้ว
แก้ไขไง
วิธีการไง
<laughs> สำหรับข้อเสื่อมเนี่ยนะคะมันต้องป้องกันค่ะ
ค่ะ
แก้ไขค่อนข้างลำบาก คือแก้ไขก็อาจจะไป เปลี่ยนไปผ่าตัด
<laughs> อ่าฮะ
ใส่กระดูกผิวข้อให้ใหม่ซึ่งเป็นของเทียมอะไรเงี้ยนะคะ
เป็นข้อเข่าเทียม
หรือไม่เช่นนั้นก็ใช้ยาที่จะไปช่วยในการสร้างเสริมกระดูกผิวข้อซึ่งก็ปัจจุบันก็มีนะคะแต่
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะบางรายก็ได้ผลบางรายก็ไม่ได้ผลนะคะ
อืม
กินนมสำหรับคนแก่
ช่วยได้ไหมฮะเออ
กินนมนี่จะช่วยทางด้านกระดูกแข็ง
ค่ะ
กระดูกโบนแต่พวก กระดูกผิวข้อนี่มันจะต้องใช้พวกกลูโคซามินซัลเฟตหรือคอนดรอยตินซัลเฟตนะคะที่จะไปช่วยซึ่งอันเนี้ยการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกาย
ครับ อ๋อ
ใช่
เพราะจะทำให้แข็งแรงทั้งกระดูกแข็งและกระดูกผิวข้อและทำให้ข้อมีความยืดหยุ่นอยู่ตลอดเวลา
อืม แต่ก็ต้องออกกำลังกายในและปริมาณพอเหมาะพอเหมาะนะ
เหมาะสม ต้องออกกำลังกายในปริมาณพอเหมาะ
อืม
คือทุกคนจะออกกำลังกายได้ไม่เท่ากันใช่ไหมคะหนุ่มๆสาวๆอาจจะเต้นแอโรบิกตีเทนนิสได้แต่
ครับ อ่า
เดินเร็วก็พอเดินเร็วเดินเร็ว
ถ้า ค่ะ
<laughs> ต้องดูสภาพ
ต้องแล้วแต่สภาวะร่างกายด้วยค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือเคยเห็นพวกหนุ่มๆสาวๆเข้าไปฟิตเนสเนี่ยแล้วเราไปอยู่ข้างๆเขาเนี่ยคนละจังหวะเลยนะคะเขานี่วิ่ง เราก็
อย่าไปทำใจพองโตตามเขา
คือ เอานาน
อ่า
ค่ะ
เอาใช้วิธีเอานานแ
ใช่ค่ะ
อืม
ต่เอาไม่แรง
ค่ะ
ก็คืออย่างพวก เด็กเนี่ยเขาวิ่งบางทีชั่วโมงเดียวแต่เขาวิ่งเร็วมาก
ครับ อ่า
ค่ะ
แต่คนแก่เนี่ยอาจจะชั่วโมงครึ่งแต่ว่าเบาๆ
แต่ใช้พลังงานน้อยนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าควรป้องกันเอาไว้
ควรป้องกันตั้งแต่แรกเลย
อ้าวในกรณีหนึ่งเอาเป็นก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันป้องกันถ้าเป็นแล้วทำยังไงดีฮะ
ค่ะ
หมอทั่วไปก็คือ
ถ้า เขาก็จะให้ยาที่ว่าเนี่ยค่ะ
ครับ
ฉีดน้ำไขข้อที่คล้ายๆกับเป็นน้ำไขข้อเป็น hyaluronic acid เป็นน้ำหล่อลื่นนะคะเพื่อให้ข้อมันมีความยืดหยุ่นทำงานได้หรือให้
เขาบอกเป็นเหมือนน้ำหล่อลื่น อ่า
ยาที่ไปช่วยเสริมสร้าง
อือฮึ
หรือไปป้องกันการสลายของกระดูกผิวข้อ
ครับ
นะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังมีใช้อยู่นะคะ
อ่าฮะ ซึ่ง
ทีนี้บิมของเราจะเข้าไปช่วยยังไงคะ
ค่ะ สำหรับบิมเนี่ยในผลิตภัณฑ์ของบิมเนี่ยเราพบว่าสาร5ตัวที่อยู่ในบิมนะคะตั้งแต่มังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกแล้วก็ลูกฝรั่งเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะมีสารตัวหนึ่งที่ไปช่วย การกระตุ้นไปช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างกระดูกผิวข้อขึ้นมา
อืม
รวมทั้งสามารถสร้างมวลกระดูกของกระดูกแข็งได้ด้วย
ค่ะ
อืม
นะอันนี้เรามีข้อมูลพร้อมเลยนะ
อืม
ซึ่งอันนี้จะเป็นขวดสีชมพู
สีเขียวก็ทำได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ทีนี้จริงๆเนี่ย
อ๋อ
สีเขียวเนี่ยถ้าเราให้ไปก่อนเนี่ยเนื่องจากสีเขียวมันไปเพิ่มT helper ตัวที่17มันจะทำให้อาการปวดเนี่ยสูงขึ้นแต่ถ้า
ครับ
คนที่ทนได้นะคะ ทาน 2-3 อาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะปวดแต่ถ้า ทนทานไป มันก็จะค่อยๆหายปวดลงทีนี้ที่เราทำสีชมพูขึ้นมาเนี่ยเพราะเราจะไปลดตัวที่ว่า
อืม
มันไปทำให้ T helper ตัวที่ 17 ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
ไม่ให้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีอาการปวดตอนเริ่มแรกเพราะฉะนั้นถ้าใช้สีชมพูเนี่ยเราให้ใช้ไปจนกระทั่งหายปวด
ครับ
พอหายปวดแล้วให้เปลี่ยนเป็นสีเขียว
อ
อืมื
ค่ะ
ม
คือถ้าเสื่อมใช้สีเขียวเลย อาจจะไม่อักเสบแต่ถ้าอักเสบใช้สีชมพู
มันจะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดอาการเจ็บมันเห็นได้ชัดแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สีชมพูจะช่วยได้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้วิธีการป้องกันไปเรื่อย
อืม ครับ
ทานสีเขียว
ๆยังไม่ทันที่จะให้มันเจ็บให้มันปวด
ค่ะ
ทานสีเขียวไปอย่างต่อเนื่องก็จะดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ วันละกี่เม็ดดีคะ
จริงๆวันละเช้าสองเย็นสองถ้าสมมุติว่าคนที่รู้ว่าเริ่มมีข้อเสื่อมจริงๆข้อจะเริ่มเสื่อมเมื่อไหร่
อืม
ครับ
ก็โดยปกติแล้วเราพบว่าการสร้างเนี่ยนะคะมันจะสร้างที่ balance กับการสลายเนี่ยมันจะถึงประมาณอายุ30พอ30ขึ้นไปเนี่ย การสร้างมันจะลดลงทีละน้อยทีละน้อยนะอาจจะลดลงสัก
อือหือ
5% 10 พออายุเพิ่มขึ้นก็ลดลงไป 10% ถ้า60ขึ้นไปเนี่ยนะ
ครับ
มันจะ
กลับกันเลย
สลาย อย่างมากเลยสร้างน้อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
คือถ้าฟังดูอย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากจะแนะนำเลย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะมีอาการอะไรหรือไม่มีอาการอะไรก็ตามนะคะถ้าตามหลักของการป้องกันเนี่ยก็คือการดูแลภูมิคุ้มกันของตัวเองให้อยู่ในสภาพที่มีความสมดุลเพราะฉะนั้นบิมสีเขียวเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยรับประทานประจำโดยไม่ต้องไปถามหาอาการอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องถามว่า
ค่ะ อืม
หนูไม่ได้เป็นอะไรหนูกินได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วทานเถอะค่ะมันไม่ใช่ยาถึงจะต้องรอให้ป่วยแล้วทาน มันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะดูแลภูมิคุ้มกันของเราซึ่งถ้าหากทานนะครับเป็นหวัดน้อยมากหรือแทบจะไม่เป็น
ค่ะ
และถ้าเกิดมีภูมิแพ้อยู่ถึงขนาดที่ว่าเหมือนไซนัสเหมือนกับจะจามทั้งวัน <coughs> ตรงนี้จะหายไปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โอกาสที่เข่าจะเสื่อมข้อจะเสื่อมก็จะลดลงไปมาก
อืม
ค่ะ
แต่ว่าไอ้สีอื่นที่พวก OperationBIM เขาทำไว้เนี่ยก็คือเมื่อมันส่ออาการชัดเจนแล้วอย่างกรณีที่เรื่องข้อเสื่อมและข้ออักเสบที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะคะ
อือฮึ
ทานสีเขียวมาเรื่อยๆเลยค่ะไม่ต้องรออาการนะคะ
ค่ะ
แต่วันใดมีอาการชัดเจนก็ใช้สีชมพูเข้าช่วย
ค่ะ
รับประกันได้เลยค่ะว่าท่านจะเป็นคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เราเน้นเรื่องคุณภาพเนาะ
อาจารย์
ใช่ค่ะ
<laughs> ให้คำแนะนำสำหรับคนที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วนะครับว่าเป็นข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบ
ต้องแยกกัน
ต้องแยกกันนะฮะ
เพราะข้อเสื่อมกับข้ออักเสบต่างกัน
ครับ
ข้อเสื่อมเสื่อมได้แต่อาจจะไม่อักเสบแต่ข้ออักเสบนี่มันไม่ได้เกิดจากข้อเสื่อมอย่างเดียว
อืม ครับ
มันข้อเสื่อม ข้ออักเสบเนี่ยมีกว่า100 ชนิด นะคะ
อุบัติเหตุก็ใช่เนาะ
อืม
อุบัติเหตุก็ทำให้เกิดการอักเสบได้
อ่า ครับ
เป็นโรครูมาตอยด์ก็เกิดการอักเสบเป็น
อ่าฮะ
SLE
ก็อักเสบ
ก็อักเสบเป็น สะเก็ดเงินก็อักเสบ
อ่าฮะ
อุ้ยงั้นรักษาก็ต้องหลายวิธีสิคะนะคะ
มันมีเยอะ ค่ะวิธีการรักษาแตกต่างกันหมดเลยค่ะไม่
ใช่
อืม
เหมือนกันเลย
อืมฮึ
แต่ว่าการรักษาการอักเสบเนี่ยหมอก็จะรักษาอาการการอักเสบ
ครับ
ให้หายไปก่อน
อือฮึ
แล้วก็รักษาโรคที่เป็นต้นเหตุตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้วิธีที่จะคนที่เป็นแล้วใช่ไหมคะถ้าเป็นข้อเสื่อมเนี่ยก็คือต้องออกกำลังกายให้เหมาะสมนะคะ
ครับ ครับ
เท่าสมรรถภาพตัวเองจะทำได้
อ่าฮะ
แล้วก็พักผ่อนพอสมควรการพักผ่อนนี่ไม่ใช่การนอนทั้งวันนะ
ครับ
เพราะการนอนทั้งวันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนแอ แล้วก็ข้อก็จะอ่อนแอไปด้วย
ค่ะ
นะคะ
อืม
การออกกำลังกายที่เหมาะสมจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณข้อเนี่ยแข็งแรงค่ะเพราะฉะนั้นข้อก็จะแข็งแรงสามารถที่จะรับน้ำหนักตัวเองได้
ข้อต่อทั้งหลายนะฮะ
เดินเล่นในสวนก็ได้ก็ถือว่าพัก
ค่ะ
อืมกวาด
ผ่อนนะ
ค่ะ
ใบไม้อะไรเงี้ยเอ่อ
ใช ถ้าเกิดที่บ้านมีศาลาในสวนก็ไปนั่งในศาลาในสวนก็ได้ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไม่ใช่นอนจมอยู่อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันเป็นอาหารเสริมอาจารย์ขาสมมติเรามีอาการอักเสบแล้วเราหายแล้วกินต่อได้ไหมคะ
ทานต่อได้ค่ะคือถ้ามีอาการอักเสบเนี่ยแนะนำให้ใช้สีชมพูเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะเช้า2เย็น2เลย
อืม
แล้วก็เมื่ออาการอักเสบหายแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว
แล้วก็เรื่อยๆไปใช่ไหมคะ
นะคะแล้วก็ทานไปได้เรื่อยๆเลยเพราะว่าสีเขียวก็อย่างที่เราบอกว่าประกอบด้วย งาดำบัวบกถั่วเหลือง
อ่า
ฝรั่งแล้วก็มังคุดซึ่งมันเป็นอาหารทั้งนั้น
ฝรั่ง ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะว่ารายการของเราเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อท่านอยากให้ท่านเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็คือการที่มีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สมดุลนะคะเราสองคนที่เป็นพิธีกรในรายการนี้เป็นคนที่ใช้บิมเป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาของเราตามชื่อของรายการว่าสุขและสวย ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราเป็นผู้ที่รับประทานบิมเป็นประจำค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ